แปด เสียงในหัวที่ทำให้คุณสงสารตัวเอง ความรู้สึกสงสารตัวเองไม่ใช่ความเมตตา แต่เป็นกับดักทางอารมณ์ที่บั่นทอนพลังชีวิต และขัดขวางการก้าวไปข้างหน้าของเรา การสงสารตัวเองคือ การมองเห็นตัวเองในฐานะเหยื่อของสถานการณ์ โดยการปฏิเสธที่จะรับผิดชอบในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง และจมดิ่งอยู่กับความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในชีวิต เสียงภายในเหล่านี้คืออคติทางความคิด หรือ cognitive biases ที่หล่อเลี้ยงความรู้สึกน่าสงสาร โดยการบิดเบือนการรับรู้ของเรา ทำให้เราเชื่อว่าความทุกข์ของเราเป็นเอกลักษณ์ และเราไม่มีทางเลือกในการออกจากสถานการณ์นั้นได้ คลิปนี้จะนำเสนอ แปด เสียงในหัวที่กำลังทำให้คุณกลายเป็นนักโทษของความสงสารตัวเอง พร้อมแนวทางในการระบุและทำลายอำนาจของเสียงเหล่านี้ เพื่อให้คุณสามารถดึงพลังกลับมาควบคุมชีวิต และสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกได้ค่ะ หนึ่ง เสียงนักขยายความทุกข์ The Suffering Magnifier นี่คือเสียงที่ทำให้เราขยายความทุกข์ ความผิดหวัง หรือความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย ให้กลายเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดในโลก เสียงนี้จะเน้นย้ำถึงความเจ็บปวดของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้เราเชื่อว่าไม่มีใครเคยเจอเรื่องเลวร้ายเท่าเรา หรือไม่มีใครเข้าใจความทุกข์ที่เราแบกรับอยู่ กลไกการสร้างความสงสารตัวเอง การขยายความทุกข์ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษในความเจ็บปวด เมื่อเราเชื่อว่าความทุกข์ของเราใหญ่หลวงเกินกว่าที่ใครจะรับมือได้ เราก็จะใช้ความทุกข์นั้นเป็นข้ออ้าง ในการหลีกเลี่ยงการลงมือแก้ไขปัญหา การจมอยู่กับความรู้สึกน่าสงสาร จึงเป็นทางออกที่ง่าย เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม วิธีหยุดเสียงนี้ จงฝึกการปรับมุมมอง จงถามตัวเองว่า ความทุกข์นี้เทียบกับปัญหาในภาพรวมของชีวิตเราแล้ว มีขนาดเท่าไหร่ และมีใครอีกบ้างที่เคยผ่านเรื่องนี้มาได้ และเราสามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้อย่างไร การมองเห็นปัญหาตามความเป็นจริง จะช่วยลดอำนาจของความสงสารตัวเองค่ะ สอง เสียงนักเหมารวมผู้ยอมจำนน The Hopeless Generalizer เสียงนี้ใช้ความล้มเหลวเพียงครั้งเดียว หรือความผิดหวังเพียงเหตุการณ์เดียว มาสรุปเป็นกฎเกณฑ์ที่ใช้กับอนาคตทั้งหมด มันทำให้เราเชื่อว่า ความล้มเหลวนี้หมายความว่าทุกอย่างจะเลวร้ายลงเรื่อยๆ หรือเพราะเราโชคร้ายวันนี้เราก็จะโชคร้ายตลอดไป กลไกการสร้างความสงสารตัวเอง การสรุปเหมารวมสร้างความรู้สึกสิ้นหวัง ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักของความสงสารตัวเอง เมื่อเราเชื่อว่าทุกความพยายามไม่มีความหมาย เพราะผลลัพธ์สุดท้ายจะเลวร้ายอยู่ดี เราก็จะเลือกที่จะยอมจำนนต่อสถานการณ์ และใช้การสงสารตัวเองเป็นข้ออ้าง ในการไม่ลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตค่ะ วิธีหยุดเสียงนี้ จงแยกแยะระหว่างความล้มเหลวเฉพาะหน้ากับชีวิตทั้งหมด จงถามตัวเองว่าความล้มเหลวครั้งนี้จำกัดอยู่ที่ตรงไหน และมีหลักฐานใดบ้างที่พิสูจน์ว่า อนาคตของเรายังมีความเป็นไปได้ที่ดีอยู่ จงฝึกการค้นหาหลักฐานที่ขัดแย้ง เพื่อทำลายความเชื่อที่ผิดผิดนี้ค่ะ สาม. เสียงนักปฏิเสธความรับผิดชอบ The responsibility denier นี่คือเสียงที่ทำให้เราปฏิเสธความรับผิดชอบ ต่อการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือการเลือกที่นำมาซึ่งผลลัพธ์เชิงลบของเราเอง โดยจะโยนความผิดทั้งหมดไปให้โชคชะตา คนอื่นหรือสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรม กลไกการสร้างความสงสารตัวเอง การโยนความผิดทำให้เราอยู่ในสถานะเหยื่อที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่น่าสงสารที่สุด เมื่อเราไม่รับผิดชอบ เราก็จะไม่ต้องรู้สึกผิด หรือต้องหาทางแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ความสงสารตัวเองจึงเป็นรางวัลที่เรามอบให้ตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สบายใจ จากการยอมรับความบกพร่องของตนเองค่ะ วิธีหยุดเสียงนี้ จงฝึกการดึงความรับผิดชอบกลับมา จงเปลี่ยนจากการถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับเรา เป็นเรามีส่วนร่วมในการสร้างสถานการณ์นี้อย่างไรบ้าง และเรามีอำนาจในการเลือกที่จะทำอะไรที่แตกต่างออกไปในตอนนี้ การยอมรับความรับผิดชอบ คือจุดเริ่มต้นของการมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงค่ะ สี่. เสียงนักกรองความดี The Positive Filter เสียงนี้ทำให้เรามีอคติในการเลือกรับข้อมูล โดยจะกรองออกทุกหลักฐานที่เป็นบวก เช่น การสำเร็จ การสนับสนุน หรือสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และขยายใหญ่เฉพาะหลักฐานที่เป็นลบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพื่อให้ภาพรวมของชีวิตดูมืดมน และน่าสงสารอยู่เสมอ กลไกการสร้างความสงสารตัวเอง การกรองความดีทำให้เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง และไม่เห็นความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วในชีวิต เมื่อเราไม่สามารถรับรู้ถึงสิ่งดีๆ ที่อยู่รอบตัวได้ เราก็จะรู้สึกว่าเราขาดแคลนทุกอย่าง และสมควรที่จะรู้สึกน่าสงสาร การปฏิเสธความสุขทำให้เราติดอยู่ในวงจรของความทุกข์ที่ทำลายตัวเอง วิธีหยุดเสียงนี้ จงฝึกความกตัญญูอย่างสม่ำเสมอ จงจดบันทึกความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ และสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอย่างน้อย สาม ข้อทุกวัน จงบังคับตัวเองให้รับรู้คำชมเชยและความช่วยเหลือที่ได้รับ การมองเห็นความจริงทั้งหมด จะช่วยลดพลังของเสียงที่บอกว่าเราขาดแคลน
ห้า. เสียงนักยึดติดในความไม่ยุติธรรม The Injustice Anchor เสียงนี้ยึดติดอยู่กับความเชื่อที่ว่าเราถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม หรือโลกนี้ไม่ยุติธรรมกับเราโดยเฉพาะ มันจะใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการจดจ่ออยู่กับการเปรียบเทียบว่าทำไมคนอื่นถึงได้ดีกว่า หรือทำไมเราถึงสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ กลไกการสร้างความสงสารตัวเอง การยึดติดในความไม่ยุติธรรม สร้างความขุ่นเคืองและความโกรธที่ไม่เป็นประโยชน์ เมื่อเราเชื่อว่าเราเป็นเหยื่อของความไม่ยุติธรรม เราก็จะรู้สึกชอบธรรมที่จะนั่งอยู่เฉยๆและสงสารตัวเอง การรอคอยให้โลกมาชดเชยให้เราทำให้เราไม่ลงมือสร้างสิ่งที่เราต้องการด้วยตัวเอง วิธีหยุดเสียงนี้ จงฝึกการยอมรับความเป็นจริงที่ควบคุมไม่ได้ จงถามตัวเองว่า การเปรียบเทียบกับคนอื่นช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือไม่ และเราจะใช้พลังงานที่ใช้ในการโกรธแค้นความไม่ยุติธรรม มาสร้างความยุติธรรมให้ตัวเองได้อย่างไร จงเปลี่ยนจากการเรียกร้องจากโลก ไปสู่การสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยตนเองค่ะ หก เสียงผู้ปฏิเสธการช่วยเหลือ The Isolation Promoter เสียงนี้จะกระซิบว่าไม่มีใครเข้าใจคุณหรอก การขอความช่วยเหลือคือความอ่อนแอ หรือคุณควรจะจัดการกับปัญหาของคุณเอง ทำให้เราแยกตัวออกจากสังคม และปฏิเสธการสนับสนุนจากคนรอบข้างอย่างต่อเนื่อง กลไกการสร้างความสงสารตัวเอง การโดดเดี่ยวตัวเองทำให้ความทุกข์ของเราขยายใหญ่ขึ้น เพราะไม่มีใครมาช่วยปรับมุมมองหรือให้กำลังใจ การที่เราปฏิเสธการช่วยเหลือทำให้เรายิ่งรู้สึกว่า เราอยู่คนเดียวในโลกที่เลวร้าย ซึ่งเป็นการยืนยันความรู้สึกน่าสงสารอย่างสมบูรณ์ ความสงสารตัวเองจึงเติบโตอย่างรวดเร็วในความโดดเดี่ยว วิธีหยุดเสียงนี้จงฝึกการเปิดเผยความเปราะบาง และการขอความช่วยเหลือ จงตระหนักว่าความเข้มแข็งที่แท้จริง คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องพึ่งพาผู้อื่น จงเลือกสร้างความเชื่อมโยงกับคนที่ไว้วางใจ การรับการสนับสนุนจากผู้อื่นจะช่วยลดภาระทางอารมณ์ และทำลายความรู้สึกน่าสงสารลงได้ค่ะ เจ็ด เสียงผู้ยึดติดกับสิ่งที่ควรจะเป็น The Should Have Obsessor เสียงนี้ทำให้เราจมอยู่กับอดีตโดยการสร้างภาพลวงตาถึงสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นแต่ไม่ได้เกิดขึ้น เช่น เราควรจะได้โอกาสนั้น เขาควรจะปฏิบัติต่อเราดีกว่านี้ หรือถ้าเราควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ชีวิตเราคงดีกว่าแล้ว การยึดติดกับสิ่งที่ไม่มีวันกลับมาแก้ไขได้ คือการสร้างความทุกข์ที่ไม่จำเป็น และหล่อเลี้ยงความรู้สึกน่าสงสาร วิธีหยุดเสียงนี้จงฝึกการยอมรับความเป็นจริง และการกำหนดความคาดหวังใหม่ จงเปลี่ยนจากการถามว่าทำไมถึงไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง เป็นเรามีอะไรบ้างในตอนนี้ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ จงใช้พลังงานในปัจจุบันเพื่อสร้างชีวิตที่เราปรารถนาแทนการยึดติดกับอดีตค่ะ แปด เสียงนักทำลายอำนาจตัวเอง The Self Disempower เสียงนี้จะกระซิบว่าคุณไม่มีทางเลือก คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ หรือมันสายเกินไปแล้ว ทำให้เราเชื่อว่าความสามารถในการควบคุมชีวิตของเราได้หายไปแล้ว และเราต้องยอมรับโชคชะตาที่เลวร้ายนี้ กลไกการสร้างความสงสารตัวเอง การเชื่อว่าตัวเองไร้อำนาจเป็นการรับรองว่าเราจะตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ความสงสารตัวเองคือผลลัพธ์สุดท้ายของการเชื่อว่าเราไม่มีทางเลือกอื่น การที่เราเชื่อว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้ความกล้าหาญและความพยายามในการต่อสู้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วิธีหยุดเสียงนี้จงฝึกการหาทางเลือกที่ สาม จงตระหนักว่าคุณมีอำนาจในการเลือกเสมอ แม้จะเป็นเพียงการเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ยากลำบาก จงถามตัวเองว่ามีทางเลือกอะไรอีกบ้างที่เรายังไม่ได้ลอง และการเปลี่ยนแปลงที่เล็กที่สุดที่เราสามารถทำได้ในวันนี้คืออะไร การลงมือทำอันนี้เล็กๆน้อยๆเพื่อยืนยันอำนาจในการเลือกจะช่วยทำลายความรู้สึกน่าสงสารได้ค่ะ สรุปแนวทางการปลดปล่อยตัวเองจากความสงสารตัวเอง ความรู้สึกสงสารตัวเองคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการใช้ชีวิตอย่างมีพลัง การที่เราติดอยู่ในวงจรนี้ เป็นผลมาจากการเลือกที่จะฟังและยอมจำนนต่อ แปด เสียง Inner Voice เหล่านี้ค่ะ การจะดึงพลังกลับมาควบคุมชีวิตได้ ต้องเริ่มต้นจากการปฏิเสธที่จะเป็นเหยื่อ ท้าทายการขยายความทุกข์ ยอมรับความรับผิดชอบในขอบเขตของเรา และสร้างความเชื่อมโยงกับผู้อื่น การที่เราสามารถเปลี่ยนจากการถามว่าทำไมถึงเกิดขึ้นกับเรา ไปสู่การถามว่าเราจะทำอะไรต่อไป จะช่วยให้เราสามารถออกจากวงจรของความสงสารตัวเอง และสร้างชีวิตที่เข้มแข็งอย่างแท้จริงได้ค่ะ